ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ สี่ราศีโบกมือลาความจน เตรียมรวยรับทรัพย์ โชคลาภมีมา ถูกหวยหนักหลักแสน อันดับหนึ่ง ชาวราศีกุม โล่งใจสำหรับชาวราศีกุม จะหายใจสะดวกในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมา หากคุณเคยเหน็ดเหนื่อย ชีวิตเหมือนเดินอยู่ในดงระเบิด แต่หลังจากนี้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว ชีวิตดีขึ้น เพราะดาวมฤตยูที่อยู่กับคุณมานาน กำลังจะเก็บกระเป๋าย้ายออกจากดวงคุณแล้ว ส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาได้รับการคลี่คลาย การงานที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จ การเงินจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มีรายรับเพิ่มมากขึ้น หยิบจับค้าขายอะไรก็คล่อง เป็นเงินเป็นทอง เงินแสนเงินล้าน หนีไม่ไกลเกินเอื้อม จะเป็นของคุณอย่างแน่นอน อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ดวงชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ พลิกจากร้ายกลายเป็นรวย มีโอกาสที่การงานที่ทำอยู่ในช่วงนี้จะเกิดความสำเร็จเกินคาด ธุรกิจที่ลงทุนไปก่อนหน้าจะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ชีวิตของคุณจะค้นพบความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรักก็จะประสบความสำเร็จดังใจหมาย หากใครต้องการปลดหนี้สิน ภายในปีนี้หนี้สินจะหมดเกลี้ยง มีแต่ความรวย ยิ้มรับความรวยไว้ได้เลย หลังจากนี้จะเฮงเฮงปังปัง สาม สำหรับชาวราศีกรกฎ ดวงชะตาของคุณดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมามาก เพราะว่าผลบุญหรือกุศลที่เคยทำตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันกำลังจะหนุนนำทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จพุ่งทะยานสู่ดวงดาว หากเจอปัญหาต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาคอยช่วยเหลือค้ำจุน ทำให้อุปสรรคปัญหาหมดสิ้น หลังจากนี้มีแต่ความสำเร็จรอคุณอยู่ ส่งผลทำให้การเงินมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ชีวิตเกิดความราบรื่น มีแววเป็นเศรษฐีใหม่ภายในเร็ววันอีกด้วย สี่ ชาวราศีพฤษภ ดวงดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะชาวราศีนี้มีโอกาสที่ดวงดาวกำลังจะเปลี่ยนแปลงทิศทาง หากใครเคยมีปัญหาหรือมีหนี้สิน หลังจากนี้จะหมดสิ้นไป ดวงจะค่อยๆทะยานไปสู่จุดสำเร็จหรือจุดเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ บอกเลยว่าช่วงนี้ใครหยิบจับทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำการค้าการขาย จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม มีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ หรือใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง กลางเดือนนี้มีแววจะได้รับรางวัลใหญ่ อาจจะถูกสามตัวตรงๆ หรือถูกบนล่าง ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน มันทำบุญเสริมดวงชะตาเข้าไว้ จะได้ดวงเฮงดวงปัง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ